ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับนำบ่ค่ะ
ครับผม ไม่ต้องกลับ สามตัวแตกไม่ต้องกลับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 นี่
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าสามตัวแตกไม่ต้องกลับ
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะ ยังมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม เพราะว่าเป็นเลขยามดี เลขกำลังดี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ย
กัดจากก่อนนะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แอดมิน FC ทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ มื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ
ครับผม รับทรัพย์ก้อนโต เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ 16 พฤษภาคม ปี 2566
มื้อนี้วันที่ 15 ก็ถือว่าโค้งสุดท้าย ตัวเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ มื้อนี้ถือว่าปล่อยเม็ดเดียวออกไปได้เลยบ่ค่ะ
ครับผม ก็ตัดจากชุดที่ผมเคยให้ เป็นหางเดียว
ไม่หางเดียว ครับ สำหรับผม งบคนงบน้อยเนาะ
ครับ ผมมั่นใจ คือแต่ว่าเฮาก็กันไว้ แต่ว่าตามแนวทางผมให้ไปชุดเดียว แต่ว่า FC เฮา พี่แอดมินอยากลงทุนหลายชุด เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ผมยังมั่นใจอยู่คือเลขยาม ยามดีวันอังคาร ยามดีคือเลข 5 เลขเด่นของวันอังคารคือเลข 1
เลขที่ยังมั่นใจก็คือเลขยามแม่นบ่ค่ะ
ครับผม กะ 51 15 สามตัว 351 สามก็คือเลขวันเฮาล่ะครับผม คืองวดวันที่ 16 พฤษภาคม ตรงกับวันอังคาร
ค่ะ
FC เฮาลงทุน เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน กะตัดออกหางเดียวก็คือ 51 ผมยังมั่นใจอยู่ที่ 51 351 เป็นเลขกันไว้ก็คือ 05 กับ 95
กันกันตัวกัน
ครับผม
แต่ว่าตัวมั่นใจก็คือ 351 กับ
ครับผม
51
ครับผม กะให้ลงทุนไปเลย ชุดเดียวหางเดียวก็คือ 351 51 ตัดเลนอยู่ที่ 51 ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับนำบ่ค่ะ
ครับผม ไม่ต้องกลับ สามตัวแตกไม่ต้องกลับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16นี่
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าสามตัวแตกไม่ต้องกลับ
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะยังมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลขงามดี เลขกำลังดี ของงวดวันที่16นี่
ยามดีกำลังดี
ครับผมรับทรัพย์แน่นอน
ลอตเตอรี่นี่คันเห็นผู้ใดเห็นนี่ให้ฟ้าวหยิบจับเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมเจอที่ไหนปาดเลยลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาชุด5ใบ30ล้านชุด3ใบ18ล้านชุด2ใบ12ล้านชุดเดียวก็6ล้านรับทรัพย์ทันที
ชุดรับทรัพย์ทันที
ครับผม ผมยังมั่นใจครับผมว่าหาหนึ่งหนึ่งหามาแน่นอนไม่ต้องกลับก็ได้ครับผม
เบอร์โทรนำแม่นบ่ค่ะแล้วไอ้สองตัวที่อาจารย์นั่นกันไว้ให้มีตัวใดแน่ก็ค่ะเขียนลงให้นำแน่
ครับครับ เอาตัวกันนั่นบ่ครับผม
ค่ะที่สองชุดน่ะที่
ครับครับผมตัวกัน0595
ค่ะ
คือเบอร์โทรผมก็คือตัวแทนผมแหละครับผมจะให้ลงชื่อผมก็ได้หรือลงเบอร์โทรผมก็ได้คือเป็นตัวแทนของอ.ศักดิ์สิทธิ์อ.ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อค่ะ
คือนี่คือเป็นตัวแทนผม หมายเลขโทรนี่คือผมลง ทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ 0646348578 เป็นเบอร์โทรของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม ถูกต้องก็เป็น
ท่านใดสงสัยอยากโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
หรือว่าอยากมีค่าน้ำชากาแฟก็โทรมาหาอาจารย์ได้โดยตรงเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ฟันเน้นๆเม็ดเดียวตัวใดก็ค่ะ
51ครับผม
51 3ตัว
351บนล่างครับผมบ่ไปกลับก็ได้ จะไปกลับก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าตัวกันเขาก็ยังมีครับ05กับ95
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวที่ผมมั่นใจก็คือ51เจที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ตัวชุดมั่นใจแม่นบ่ค่ะ
ครับผม งวดก่อนผมให้56 65ให้งวดก่อนผมก็ให้06รับทรัพย์เข้าตลอดครับผมแต่ว่างวดนี้ตัวเลขผมหน่อยลงหน่อยหางรับทรัพย์แน่นอนผมยิ่งมั่นใจผมยิ่ง มั่นใจ เจอที่ไหนปาดเลยแตกแน่
แห้งหน่อยก็เก่าเนาะค่ะ
ครับผม ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาเด้อ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ครับผมครับผม
เป็นแนวทางคันมักกะจังค่อยนำไปลงทุนเนาะคันบ่มักกะผ่านแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับครับครับผม
เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กะอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขนี่เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขจังไดค่ะอาจารย์
ให้ เป็นเลขงามครับผมเลขงามเลขคำนวณจากของวันที่16 16 พฤษภาคมปี 2566 นี่เป็นเลขคำนวณคือคำนวณออกมาแล้วเลขหนึ่งเด่นมากเลย
ค่ะ
เลขงามคือหาผมไม่ได้จับชุดเป็นหาหนึ่งหนึ่งหากันเราภาษาบ้านเฮา
ค่ะ
แล้วก็เลข3คือเลขวันอังคารเป็นวันของแรงวันที่มีอิทธิพลในวันนั้น
ค่ะ ก็เลยได้จับมาใส่กันแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับผม ก็มาจากสายดอน พุตา วัดกุฎแห่เฮาคือเรา จุมศรีแต่ว่าผมออกมา ให้เน้นๆชุดเดียวคือ51ไม่ต้องกลับ
ก็คือเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นทั้งเลข ก็ถือว่าเป็นเลขย่ามเลขกำลังวันแล้วก็เป็นเลขแบบมาจากภูมิจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำก็คือมาร่วมกันแล้วให้เหลือตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับผม ครับผม
นี่นะคะตัวเลขมีที่มานะคะของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าการสิให้หลายๆตัวอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่ามันหลาย
ครับ
ก็เลยคัดให้เอาคือเอามาร่วมกันหมดแล้วก็คือให้เหลือเม็ดเดียวเท่านั้น
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็ล่องให้สำหรับผู้ที่ย่านอกหัก ก็มีให้2คู่ก็คือ02กับ95เนาะค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้คือ0 05 05กับ95คือชุดกันอกหักเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคันเน้นๆก็คือ51แม่นบ่ค่ะ
ครับผมเจที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รับทรัพย์ก้อนโตหาหนึ่ง เห็นบ่พี่แอดมิน FC ห้องเห็นบ่ เห็นบ่ คัก
โค้งสุดท้ายนะคะ
ครับผมงวดก่อนผมให้5665ยังมั่นใจคือเก่าครับผม